ถูกพระชนะด่า เมื่อพระอัครสาวกสารีบุตรและพระโมคคัลลานะมีบทบาทมากขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้น และเป็นที่รักของพุทธบริษัทมากขึ้น ก็ได้สร้างความไม่พอใจให้แก่พระชนะ ผู้เคยติดตามเสด็จคราวออกมหาภิเนษกรม พระชนะพบพระอัครสาวกในพระวิหารเชตวัน ได้ด่าด้วยคำว่า เราตามเสด็จออกมหาภิเนษกรมกับพระลูกเจ้าของเราทั้งหลาย เจ้าในที่นี้ก็คือพระเจ้าสุโธทนะ ในเวลานั้น เราไม่เห็นใครอื่นสักคนเดียว แต่บัดนี้พวกท่านนี้เที่ยวพูดไปว่า เราชื่อสารีบุตร เราชื่อโมคคัลลานะ พวกเราเป็นอัครสาวก พระพุทธเจ้าทรงสดับถ้อยคำนั้นจากภิกษุทั้งหลายแล้ว ตรัสให้พระชนะเข้าเฝ้า ทรงสอบถามและตรัสสอน พระชนะนั่งรับฟังนิ่งอยู่ กลับออกจากการเฝ้าแล้ว ก็ยังกลับไปด่าอีก พระพุทธเจ้าทรงเรียกเข้าพบและตรัสสอนเป็นครั้งที่สามตรัสเตือนว่า ชนะ พระอัครสาวกทั้งสองนั้นเป็นกัลยาณมิตรเป็นบุคคลชั้นเลิศของเธอ เธอจงเสพจงคบกัลยาณมิตรเช่นนั้นเถิด จากนั้นตรัสพระคาถาว่า บุคคลไม่ควรคบปาปมิตร ไม่ควรคบบุรุษต่ำช้า ควรคบกัลยาณมิตรควรคบบุรุษสูงสุด แม้พระชนะจะได้ฟังพระโอวาทแล้วก็ยังด่ายังขู่พวกภิกษุอีก เหมือนเดิม ภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบอีก ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ พวกเธอจะไม่อาจให้พระชนะสำเนียกได้ แต่เมื่อเราปรินิพพานแล้วจึงจักอาจ ในเวลาจวนปรินิพพานพระอานนท์ได้ทูลถามวิธีปฏิบัติต่อพระชนะ ตรัสให้สงฆ์ลงพรหมทัณฑ์แก่พระชนะ ซึ่งหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว พระอานนท์และภิกษุสงฆ์ได้ประกาศลงพรหมทัณฑ์ คือประกาศไม่ให้สงฆ์คบกับพระชนะ เมื่อพระชนะถูกสงฆ์ลงโทษเช่นนี้แล้วได้กลับตัวกลับใจ สงฆ์ได้ประกาศให้คบกับพระชนะได้ ไม่นานท่านก็ได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา